ค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้เราจะมาทำงานในสมุดกัน ให้เด็กๆหยิบสมุดขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็เปิดหน้าต่อไปเลยนะคะ นี้เราจะทำงานในสมุดกัน เดี๋ยวเด็กๆเขียนตามคุณครูเลยนะคะอ่าเริ่มจากบรรทัดแรกเลยนะคะ ขอปรับกล้องนิดนึงนะคะอ่า
น้องปรินปอนุบาลสามน้องปริน
บรรทัดแรกเลยนะคะ อ่าวันวออ่านอว
น้องหนูดีสารสารินครับป
ัน อ่ะวันอะไรคะ
หนึ่ง
วันพุธใช่ไหมคะ พอพานสระอุ แล้วก็ทอ ธง พออุทอพุธ ทออีทีไม้เอกที่ วันพุธที่เท่าไหร่คะเด็กๆ เว้นนิดนึงนะคะ วันพุธที่สิบเก้าเลขหนึ่งไทย แล้วก็เลขเก้าไทย นะคะ อ่ะ ต่อไป นะคะ เดือนเราเปลี่ยนเดือนใหม่แล้วนะคะ เป็นเดือนมกราคม เดือนที่หนึ่งของปีเลยนะคะ อ่าเราก็เขียน มอม้ากอไก่รอเรือสระอาคอควายมอม้านะคะ เดือนมกราคม อ่ะเว้นนิดนึงค่ะเด็กๆ เขียนพอสอพอพาน จุดสอสาลา
อ่า คุณผาครับคุณผา
จุด สองพัน ห้าร้อย หกสิบ ห้าค่ะ เราขึ้นปีใหม่เหมือนกันนะคะ เราไม่ใช่หกสิบสี่แล้ว เราเป็นพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เสร็จแล้วเราเว้นหนึ่งบรรทัดนะคะ เราขึ้นบรรทัดใหม่ค่ะเด็กๆ เว้นหนึ่งบรรทัดนะคะ อ่ะเขียนตัวแรก หอนออึงอหนึ่งไม่เอกหนึ่ง อ่ะหอนออึงอหนึ่งไม่เอกหนึ่ง หนึ่งนิ้วทาบลงไปนะคะ หนึ่งนิ้วทาบลงไป สอ อ งอ สอง อ่ะต่อไปหนึ่งนิ้วทาบเหมือนเดิมนะคะ สอ อามอ สาม เห็นไหมคะหนึ่งนิ้วทาบเหมือนเดิมนะคะ
น้องธนกิจปสามทับสี่ครับ
สอ อ
ธนกิจปี สามทับ
สีไม่เอกสี่ หนึ่งนิ้วทาบนะคะ
น้องแพรและน้องทองกวาวครับ
หอ อา
แพรและทองกวาว
หา ไม้โท ห้า อ่ะต่อไปนะคะ เว้นหนึ่งบรรทัดนะคะลูก หอ โอกอ หก เขียนให้ตรงกับคำว่าหนึ่งเลยนะคะ อ่ะต่อไปก็ให้ตรงกับ คำข้างบนเลยนะคะ อ่ะจอ เอ ดอ เจ็ด นี่ให้ตรงกันเลยนะคะอ่ะต่อไป ปอ แอ ดอ แปด อ่ะต่อไปค่ะกอ เอาเกา ไม้โท เก้า สุดท้ายนะคะสอ อิ บอสิบ เห็นไหมคะคุณครูจะเขียนตรงกันนะคะข้างบนกับข้างล่างจะตรงกันอ่ะเสร็จแล้วนะคะเด็กๆเอาไม้บรรทัดทาบเลยนะคะเราจะตีเส้น ปิดกันนะคะให้เด็กๆใช้มือกดให้แน่นนะคะแล้วก็ตีเส้น เห็นไหมคะ ทาบเวลาทาบทาบให้ตรงนะคะเด็กๆทาบให้ตรงเส้นบรรทัดอ่ะต่อไปสองนิ้วนะคะทาบลงไปเราจะเขียนคำสั่งกันนะคะ เรียงรอเรือสระเอรอเรือสระอี ยอยักษ์ แล้วก็งองู รอเอียงอเรียง เรียงอะไรคะลูกเรียงเลขนะคะรอเอขอเลข อ่ะ จากจอ อากอ จาก อ่ะ
น้องเบส
มากมอ
น้องโอ๊ตน้องกันครับ เบสโอ๊ตกันอนุบาลสอง
อา กอมาก ไป ปอไอ ไป หอ อา หา น้อยนออ ยอน้อยไม่โทน้อยไม่โทให้ตรงนอหนูนะคะ เรียงเลขจากมากไป หาน้อยอ่ะต่อไปเว้นหนึ่งบรรทัดเหมือนเดิมนะคะเราจะมาเขียนข้อที่หนึ่ง
น้องภูมิปหนึ่งทับสามครับน้องภูมิปหนึ่งทับสาม
นอกเส้นแดงนะคะ อ่ะตัวแรก อ่ะตัวแรกนะคะตัวแรกเด็กๆเขียน ยี่สิบหกค่ะ สองนำหกเสร็จแล้วใช้สองนิ้วทาบนะคะเด็กๆเขียนตัวต่อไป สี่สิบห้าเป็น สี่นำห้า นะคะสองนิ้วทาบเหมือนเดิมนะคะ สามสิบสองเป็นสามนำ สองพอเสร็จแล้วให้เด็กๆเว้นหนึ่งบรรทัดนะคะแล้วเด็กๆก็เขียน ตอ อ บอตอบ นะคะอ่ะเสร็จแล้วไม้บรรทัดค่ะเด็กๆอ่าเวลาตีเส้นนะคะให้เด็กๆกดลงไปให้แรงๆนะคะแล้วก็ เพื่อที่จะไม่ให้ไม้บรรทัดมันดิ้นนะคะอ่ะต่อไปเว้นหนึ่งบรรทัดเหมือนเดิมนะคะ เขียนข้อที่สอง อ่ะตัวแรกค่ะเด็กๆตัวแรกจ้า สี่สิบ เอ็ดค่ะสี่นำหนึ่งนะคะสี่สิบเอ็ด เป็นสี่นำหนึ่ง นะคะเขียนให้ตรงข้างบนเลยก็ได้ลูกตัวที่สอง ห้าสิบ แปด เป็นห้านำแปดนะคะอ่ะตัวสุดท้ายคือสามสิบ เก้าเป็นสามนำเก้านะคะเว้นหนึ่งบรรทัดนะคะเขียนตออบตอบค่ะลูกต่อเต่าออ่างแล้วก็บอใบไม้ เราอ่านว่าตออบตอบพอเขียนตอบตอบเสร็จแล้วเด็กๆไม้บรรทัดต้องมาค่ะขีดเส้นเลยนะคะลูกอ่า อ่า ต่อไปต่อไปนะคะ เว้นหนึ่งบรรทัดเหมือนเดิมข้อที่ สามค่ะลูก ข้อที่สามนะคะ อ่า ตัวแรกหกสิบสี่ นะคะเขียนดูให้ตรงนะคะลูกอ่ะ เจ็ดสิบ หก แล้วก็ตัวสุดท้าย แปดสิบสาม หกสิบสี่เจ็ดสิบหกแล้วก็แปดสิบสามนะคะอ่ะเว้นหนึ่งบรรทัดเหมือนเดิม ตออบ ตอบ ไหมคะเสร็จแล้วเด็กๆตีเส้นปิดเลยจ้า ตีเส้นปิดต้องมานะจ๊ะ กดให้แน่นนะคะ เหลือหนึ่งบรรทัดทำอะไรคะลูกเหลือหนึ่งบรรทัดนะคะให้เด็กๆเขียนชื่อตัวเองนะคะ เขียนดอเด็กจุดเด็กหญิงเด็กชายอะไรเขียนได้เลยแล้วก็ตามด้วยชั้นแล้วก็ห้องของตัวเองนะคะอ่ะทีนี้เรามาดูเดี๋ยวเราจะทำให้คุณครูจะทำให้ดู หนึ่งข้อแล้วเหลืออีกสองข้อให้เด็กๆทำเองนะคะอ่ะข้อที่หนึ่ง ยี่สิบหก สี่สิบห้า สามสิบสองเด็กๆดูสิคะเลขสามตัวนี้นะคะเลขอะไรมากที่สุดคะ ยี่สิบหก สี่สิบห้า สามสิบสอง ถูกต้องค่ะเด็กๆ เลข สี่สิบห้า มากที่สุด เราเอา สี่สิบห้า มาใส่ก่อนตรงบรรทัดที่เราเขียนว่าตอบตนะคะ อ่ะ สี่สิบห้า เห็นไหมคะ ถ้าเรากลัวลืม ถ้าเรากลัวว่าลืม เราก็ค่า สี่สิบห้า ตัวโจทย์ข้างบนไว้ก็ได้ค่ะ เราจะได้ไม่ลืมว่าตัวนี้เราเขียนแล้วนะคะ อ่ะ ต่อไปก็จะเหลือ ยี่สิบหก กับ สามสิบสอง เลขอะไรมากที่สุดคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะลูกเก่งมาก สามสิบสอง อ่ะ ใส่ สามสิบสอง ลงไปนะคะ กลัวลืมก็ฆ่ามันทิ้งไปนะคะ แต่ถ้าใครไม่ลืมก็ไม่ต้องขีดทิ้งก็ได้นะคะ เด็กๆ อ่ะ ต่อไปเหลือตัวสุดท้ายคือเลขอะไรคะ เยี่ยมค่ะ ถูกต้องค่ะ ยี่สิบหก ค่ะลูก อ่า ใส่ลงไป เห็นไหมคะ เราก็จะได้เลขที่เรียงจากเลขที่มากที่สุด ไปหาเลขที่น้อยที่สุดแล้ว เพราะฉะนั้น สี่สิบห้า คือเลขที่มากที่สุด ต่อไปคือ สามสิบสอง และสุดท้ายคือ ยี่สิบหก นะคะ อ่ะ ต่อไปเด็กๆดูข้อที่สองนะคะ ข้อที่สอง สี่สิบเอ็ด ห้าสิบแปด สามสิบเก้า เด็กๆดูว่าเลขตัวไหนมากที่สุด เด็กๆเอามาใส่ก่อนเป็นอันดับแรกนะคะ แล้วก็ตัวต่อไป ตัวต่อไป ข้อที่สอง ข้อที่สาม เหมือนกันเลยนะคะ เรียงเลขจากมากไปหาน้อยนะคะ ให้เด็กๆลองทำดู เพราะว่าเราเคยทำแล้วใช่ไหมคะ เรียงเลขจากเลขเลขมากไปหาเลขน้อยเนี่ย เห็นไหมคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทำได้นะคะ น่ารักที่สุด อ่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ